อ้าวสวัสดีลูกเสือชาวบ้าน สวัสดีครับผม นี่ได้รองเท้าลูกเสือชาวบ้านไปไหน พี่ไปไหน ฮะ พี่เตี้ยจะเดินไปไหน รองเท้านะรองเท้าเท่ไหมครับ รองเท้าลูกเสือชาวบ้านนะครับ คู่เล็กนะครับต้องเลยต้องเอาเชือกออกครับมัดไม่ได้ เอาพื้นออกด้วย ผู้ใหญ่บ้านไปไหน ผู้ใหญ่บ้านวาเลนจะไปไหนเนาะ
ป๊าป๊าเอา
ทำอะไรกัน ยูริก็ปิดเทอมนะจ๊ะอยู่บ้านกับน้องวันนี้เป็นวันอังคารเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อเช้ามืดเลยแล้วก็ยังตกอีกแล้วดู
หนูดูหนังหนูดูหนังท้องของเขานี่
ฮะ
นี่
โอ้ดูหนังเรื่องอุ้ยนางนาคเลยเหรอ
นางหน้าเป็นท้องเกิดมาเป็นยอดเป็นชีด้วย
โอ้โห ฮะ
ใช่
เป็นยังไงนะ
เป็นท้องมีท้องวูมันแล้วก็เป็นยอดชีมาใหม่เลย
เหรอ
ใช่
มีเลือดด้วยเหรอ
ใช่
โอ้พี่ดูเหรอพี่ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวเลย
โอ้ทำไมพี่เก่งจัง
ป้ามีแต่ย่างกลัวย่าย
โอ้ยป้าก็กลัวเหรอเนาะว่าเลนกลัวไหมอ่ะ กลัวไหม
น่าจะกลัว
กลัวไหม กลัวกลัวก็เลยไม่ดูใช่ไหมนี่ กลัวก็เลยไปสู้พี่วาริศไม่ได้เนาะพี่วาริศเก่งเนาะพี่วาริศไม่กลัว
ไม่กลัว
อะไรอะไร อะไรจะเล่นกันไม่ใช่ของตัวเองเหรอ ไม่ใช่ของพี่ซะหน่อย หมุนร้อยแล้วสกปรกนะล้อเปื้อนเด้
แม่กระโดดอยู่ว่าแม่
ดูรองเท้าเท่ไหมครับโอ้โหรองเท้าผมรองเท้าคาวบอยนะเท่จริงนะรองเท้าลูกเสือชาวบ้านดู
ตาบอกว่า
เปิดแสงหน่อยสิ แสงหน่อยแสงหน่อยโอ้โหแสงโอเวอร์เลยคันนี้ นี่เหรอ นี่เลยเหรอ โอ้ ฝนตกนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้านนะครับ ฮะ แย่หมุนดิหมุนยังไง เอาหมุนสิ หมุนยังไงหมุนยังไงโอ้หมุนยังไงเหรอโอ้หมุนยังไงเหรอ ใช่จริงๆด้วยนะ ใช่ไหมสวัสดีครับพี่วันนี้สวัสดีค่ะเอามาคล้องมือป้าทำไมคะ ฮะดูดูดู ดูดูดูนะขอดูรูจมูกหน่อย จมูกโตไหมโอ้โหจมูกบักเอฟเลยว่ะ พี่วลิศปิดเทอมแล้วพี่ลิศเรียนอยู่ โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนพระกุมารเรียนสู่
เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ได้อยู่ชั้นสองข้างล่าง
ชั้นอนุบาลอะไร
ชั้นอนุบาลสอง
2 ทับอะไร
2/1
ไม่ใช่ ไปอยู่ห้องใคร
2ทับ อยู่ห้องครูกระต่าย
ครูกระต่ายอยู่สอนอยู่ห้องชั้นทับอะไร2 ทับอะไรนะ
2ทับ
2 ทับอะไรของพี่วลิศอ่ะ
2ทับ2
ใช่2/2
เฮ้ยไม่
มีเพื่อนสนิทชื่ออะไร
มีตัง ทาม บายบุญ
มีใครอีก
เกซี่
มีใครอีก
น่าจะ อาชีตะโกน
เหรอมีใครอีก อัญชันมีหรือเปล่า
มี
อาซันมีไหม แล้วก็มีใครอีกนะเคอร์ติส
เธอที
เคอร์ติสก็มีเหรอมีใครอีกไหมลืมใครหรือเปล่า
มีใคร
ลิสาไง
ยี่สา
ใช่ลิสาเพื่อนสนิทใช่ไหม
ใช่
เออลิสาเนี่ยน่ารักไหม
น่ารัก
เป็นเพื่อนสนิทพี่วาลินเหรอ
ใช่
เหรอแล้วใครขี้ดื้อมั่งในห้องเพื่อนใครขี้ดื้อเนาะ
อาชัน
อาซันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูพูดผิดอาชัน
อาซันเหรอ
อย่าพูดหนูพูดผิด
อ้าวหนูพูดผิดแล้วเอออาซันดื้อยังไงเหรอเขาดื้อยังไงเหรอ
เขาไม่ได้ดื้อเขานั่งเรียบร้อยอยู่แต่ว่าเขาดื้อกันไปอยู่
เดี๋ยวเขาดื้อกันไปอยู่บางทีเขาดื้อเกินไปเหรอ
ไม่ถึง
อ๋อบางทีเขาดื้อเกินไปอยู่นะดื้อเหมือนบักเตี้ยนี่บอ
เหมือน
บักเตี้ยดื้อกว่าบอ
ใช่
ใช่บักเตี้ยนี่ดื้อกว่าใช่ไหม
มีอาซัน
เหรอ
มีอาชันด้วย
เอ๊ะตบโทรศัพท์อีกแล้วเลยไอ้นี่เห็นโทรศัพท์ไม่ได้ชอบตบโทรศัพท์ค่ะนะ
เจ๊
เออไม่มีเจ้เจ้เอาออกแล้วเอารูปเจ้เก็บไว้ยังไม่ได้เอามาใส่คืนเลย เอารูปเจ้ใส่แล้วเดี๋ยวต้องหารูปสวยๆ
เอามาให้เอามาให้เอามาให้หนูดูหน่อย
เออเดี๋ยวเอาลง YouTube ให้ดูก็ถ่ายอยู่นี่ไงถ่ายพี่เล่นกันอยู่นี่ไง ก็เดี๋ยวเอาลง YouTube ให้เหมือนเดิม
แม่
อ้ายเหยียบขากันโว้ยโอ้โหไอ้โหดไอ้โหด เหยียบขาข้าไอ้ขี้ดื้อแกเหยียบขาข้า โอ้ยแกกระโดดสักขาข้าอีกแล้วแกคือไอ้โหด แกนี่ไอ้โหดจริงๆเลยไอ้เตี้ยข้าไม่ได้ใส่เกิบด้วยแกเห็นไหมนี่ข้าใส่ถุงเท้าเฉยๆข้าไม่ได้ใส่เกิบนะแกจะมายกทับข้าได้ไงนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยยกเลยกระดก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  ฉีกกระปูฉีกปริระวังเชือกมันฟาดหัวกันไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยง เดี๋ยวมันจะโดนหน้าตัวเองแล้วโดนหน้าคนอื่นนะเชือกรองเท้านะฮะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะใช่ไหมพี่โอเลนเจ็บไหม คนดื้อเล่นแล้วจะเจ็บนะ ดึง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 สวัสดีครับ อ่ะยิ้มหวานให้หน่อยสิยิ้มหวานหน่อยอ่ะบ๊ายบายกล้องให้หน่อยเร็ว บ๊ายบายสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับวาเลนชีดื้อนะครับวาเลนอยู่ดื้อที่บ้าน อยู่ที่บ้านชีดื้อครับ เออ เออ เออนันตีโทรศัพท์ใครแล้ววะเออ เจอะไรเป็นอะไร
วันนี้ระวังโดนแป้งน้ำปลาร้ามา วันนี้มาดูแล้วอะไรแม่
ไปเข้าบ้านกันไปบ๊ายบายพี่วลิบ๊ายบายหน่อยสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บนะคะ โอเควาเลนบ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบาย จุ๊บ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 ไปเข้าห้องเข้าบ้านไปจ้ะไปอยู่ในบ้านกัน
แม่ ชอบมาแกล้งตลอด
ฮะ ไม่เจ๊ แม่ที่ไหน มันมาแล้วมันเหยียบขาใครอีกแล้ว นี่ถ่ายรูจมูกเลย เอ้ยนี่ก็จะเหยียบแต่ขากันเว้ย โอ้โหจะออกไม่ทันไอ้โหดไอ้โหดไอ้โหดแกโหดเหรอไอ้เตี้ยแกโหดเหรอ โหดโหดโหดเหรอโหดเหรอ ไปดีกว่าพอแล้วบ๊ายบาย